เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เอาล่ะครับ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 1 ของหน่วยที่ 2 หน้า 29 ข้อที่ 6 นะครับ ในข้อนี้เนี่ยเขาก็จะให้ตารางของการทดลองสภาพละลายได้ของสาร A ทั้งหมด 4 การทดลอง โดยแต่ละการทดลองใช้มวลของสาร A และตัวทำละลายคงที่ได้ผลดังตาราง จงตอบคำถามต่อไปนี้ครับ โดยคำถามข้อแรกเขาก็ถามว่า จุดประสงค์ของการทดลองนี้คืออะไร คำถามข้อที่ 2 การทดลองที่ 1 และ 2 ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุมคืออะไร น้องๆรู้ไหมครับว่าตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุมเนี่ยคืออะไร ตัวแปรต้นก็คือสิ่งที่เราสนใจครับ ตัวแปรตามก็คือ ผลการทดลองที่ได้ ตัวแปรควบคุมก็คือสิ่งที่ไม่ใช่ตัวแปรต้นและเราต้องควบคุมให้คงที่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งสิ่งที่เราสนใจเนี่ยเราก็จะทำการเปลี่ยนแปลงมันหลายๆค่า เพื่อที่จะเก็บข้อมูลนั่นเองครับ ยกตัวอย่าง การทดลองเพื่อเปรียบเทียบระหว่างอุณหภูมิของสารกับสภาพละลายได้ของสาร เราก็จะทำการเปลี่ยนอุณหภูมิไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูว่า สภาพละลายได้ของสารเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไง เพราะฉะนั้นสภาพการละลายได้ของสารก็จะเป็นตัวแปรตามหรือผลการทดลองที่ได้ และอุณหภูมิก็จะเป็นตัวแปรต้น หรือเป็นสิ่งที่เราสนใจ และเราก็ทำการเปลี่ยนแปลงมันหลายๆค่า ส่วนตัวแปรควบคุมก็อย่างอื่นที่สามารถส่งผลต่อสภาพการละลายได้ของสารได้ แต่เราไม่ได้สนใจมัน อย่างเช่น ควบคุมให้ชนิดของตัวถูกละลายและตัวทำละลายเป็นสิ่งเดียวกัน ควบคุมให้ปริมาณของตัวทำละลายเนี่ยเท่ากัน ควบคุม สถานที่ในการทำการทดลองควบคุมระยะเวลาในการละลาย ควบคุมการใช้หลอดทดลองในการคน ควบคุมสิ่งต่างๆเหล่านี้ ซึ่งตัวที่สำคัญที่สุดจริงๆ คือการควบคุมในสิ่งที่ส่งผลต่อสภาพการละลายได้ของสารครับผม แล้วต่อไปล่ะครับ ต่อไปก็คือ ข้อ 6.3 การทดลองที่ 2 และ 4 ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุมคืออะไร ก็เหมือนเดิมครับว่าตัวแปรต้นก็คือสิ่งที่เราสนใจ ตัวแปรตามก็คือผลการทดลองที่ได้ และตัวแปรควบคุมก็คือสิ่งเราควบคุมให้คงที่ครับ แล้วจากนั้นก็เป็นสรุปผลการทดลองนะครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเขาทำการทดลองเกี่ยวกับอะไรครับผม โดยน้องๆก็ทำการดูในตารางหน้าที่ 29 ได้เลยนะครับ โดยพี่ก็จะลองให้น้องๆเนี่ยทำการดูตารางแล้วก็ลองตอบคำถามพวกนี้เองนะครับอาจจะใช้เวลา 5-10 นาทีในการทำ4ข้อนี้ แล้วจากนั้นจึงมาดูเฉลยของพี่นะครับผม ครับน้องๆสามารถพอแล้วก็ทำการตอบคำถามได้เลยครับ อยากให้น้องๆได้ลองทำดูก่อนนะครับเพราะพี่เนี่ยเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ย แค่เพียงได้ลองคิดได้ลองอะไร ได้ลองทำสิ่งเหล่านี้ก่อน น้องๆก็จะสามารถที่จะ มีความเข้าใจที่มากขึ้นได้เมื่อพี่ทำการเฉลยครับผม ส่วนน้องๆที่ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า <laughs> ตอนเด็กๆเนี่ยพี่ก็ทำอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้เหมือนกันแต่ถ้าหากว่าเราหมั่นฝึกฝนแล้วก็ทำไปตลอดแล้วก็มาดูเฉลยจากพี่เนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็จะทำได้มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นแน่นอนครับผม ไม่จำเป็นต้องท้อนะครับ เอาล่ะครับพี่ก็จะทำการเริ่มเฉลยเลยนะครับ โดยการทดลองนี้นะครับเรามาดูการทดลองแรกกันเลยดีกว่า การทดลองที่1นั้นชนิดของตัวทำละลายเป็น X ลักษณะของสาร A คือเป็นก้อนสีเหลือง อุณหภูมิของสารละลาย สภาพละลายได้ของสาร A การทดลองที่2ชนิดของตัวทำละลายก็ยังคงเป็น X เหมือนเดิมลักษณะของ สาร A ก็คือผงละเอียดสีเหลือง ดูนะครับนี่คือสิ่งที่แตกต่าง ในการทดลองที่1เนี่ย เราทำการใช้ สารที่สาร A เหมือนกันก็คือมีตัวถูกละลายชนิดเดียวกัน อุณหภูมิของสารละลายก็เท่ากัน คือ 25 องศาเซลเซียส แล้วสภาพละลายได้ของสาร A ก็เท่ากันแต่ว่าสภาพละลายได้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องทำการวัดเอาครับผมเราไม่สามารถที่จะกำหนดขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นน้องๆก็น่าจะพอที่จะ เริ่ม รู้สึกแล้วใช่ไหมครับว่าลักษณะของสาร A ที่แตกต่างกันเนี่ยส่งผลให้สิ่งนี้แหละครับคือ ตัวแปรต้น ถ้าเราดูการทดลองที่1กับ2นะครับ แล้วอุณหภูมิของสารละลายเนี่ยกับชนิดของตัวทำละลายที่เหมือนกันก็คือเป็นตัวแปรควบคุมนั่นเองครับ ชนิดของตัวทำละลายก็เป็นตัวแปรควบคุม อันนี้คือเราดูการทดลองที่1และ2นะครับ โดยสภาพละลายได้เนี่ยซึ่งเป็นสิ่งเราต้องวัดเอาก็เลยเป็นตัวแปรตามครับ นี่คือถ้าเกิดว่าเราดูการทดลองที่1กับ2แล้วทีนี้ถ้าเราดูการทดลองที่2กับ4ล่ะครับที่เราต้องดูการทดลองที่1กับ2และดูการทดลองที่2กับ4ก็เพราะว่าโจทย์ในข้อ 6.2 และโจทย์ในข้อ 6.3 เนี่ยถามว่าการทดลองที่1และ2ตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมคืออะไรและการทดลองที่2และ4ตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมคืออะไรซึ่งเราก็ได้ไปแล้วนะครับสำหรับตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมของการทดลองที่1และ2ทีนี้เราจะมาดูตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมการทดลองที่2และ4บ้างครับ โดยการทดลองที่2และ4นั้นน้องจะเห็นได้ว่าชนิดตัวทำละลายนั้นเปลี่ยนแปลงไปครับผม ลักษณะของสารเนี่ยเป็นผงละเอียดสีเหลืองเหมือนเดิม ทั้งคู่เลยครับคือ2และ4เนี่ยเป็นผงละเอียดสีเหลืองอุณหภูมิของสารละลายของ2และ4ก็ยังเท่าเดิม และสภาพละลายได้ของสาร A เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า ตัวแปรตามเนี่ยก็คือสภาพละลายได้ของสาร A ที่เป็นผลการทดลองนั่นเอง นี่คือตัวแปรตามของ 2 และ 4 นะครับ แล้วตัวแปรต้นก็คือชนิดของตัวทำละลายที่เราเปลี่ยนแปลงจาก x เป็น y นั่นเองครับ นี่คือตัวแปรต้นครับ แล้วตัวแปรควบคุมก็คือลักษณะของสาร A ซึ่งเหมือนกัน และ อุณหภูมิของสาร A ซึ่งเหมือนกันก็เป็นตัวแปรควบคุมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วนะครับ ว่าตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมของการทดลองที่ 2 และ 4 คืออะไร และตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุมการทดลองที่ 1 และ 2 คืออะไร ทีนี้น้องๆคิดว่าจุดประสงค์ของการทดลองนี้คืออะไรครับผม น้องๆจะเห็นได้ว่าเขาทำการเปลี่ยนชนิดตัวทำละลาย และเปลี่ยนลักษณะของสาร A แสดงว่าเขาสนใจ 2 สิ่งนี้ครับผม แล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่เขาสนใจว่า 2 สิ่งนี้ส่งผล ก็คือเขาสนใจว่า 2 สิ่งนี้เนี่ยส่งผลต่อสภาพละลายได้ของสภาพละลายได้ของสาร A อย่างไรครับผม เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือจุดประสงค์ครับผม ว่า ชนิดของตัวทำละลายที่แตกต่างกันเนี่ยส่งผลต่อสภาพละลายได้ของสาร A อย่างไร และลักษณะของสาร A ที่แตกต่างกันเนี่ยส่งผลต่อสภาพละลายได้ของสาร A อย่างไรครับผม ซึ่งเราก็จะทำการเขียนเลยนะครับว่าจุดประสงค์ของการทดลองนี้ก็คือ 1. ศึกษา ว่า ชนิด ของตัวทำละลายที่แตกต่างกัน ทำ ละลายที่ แตก ต่าง กัน ส่งผล ต่อ สภาพ ละลายได้ ของสาร A อย่างไรครับ แล้วก็2นะครับ ศึกษาว่า ลักษณะของสาร A น้องๆดูในตารางตามไปด้วยได้เลยนะครับ ตารางหน้า 29 ศึกษาลักษณะของสาร A ที่แตกต่างกัน ส่งผลต่อ สภาพ ละลายได้ ของสาร A อย่างไรครับ ซึ่งเวลาที่เราจะทำการสรุปผลการทดลองหรือคือคำตอบของหน้า 6.4 เนี่ย เราก็ต้องทำการสรุปผลการทดลองโดยอิงจากจุดประสงค์ของการทดลองที่เราได้เขียนไปนะครับ เราก็แค่ต้องบอกว่าชนิดของตัวทำละลายที่แตกต่างกันเนี่ยสรุปแล้วมันส่งผลยังไงล่ะกับสภาพละลายได้ของสาร A แล้วเราแค่ต้องบอกว่าลักษณะของสาร A ที่แตกต่างกันล่ะส่งผลยังไงต่อสภาพละลายได้ของสาร A ซึ่งน้องๆก็จะเห็นว่า ลักษณะของสาร A ที่แตกต่างกันเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อสภาพการละลายได้ของสาร A เลยครับไม่ว่าจะเป็นก้อนสีเหลืองหรือเป็นผงละเอียดสีเหลืองเนี่ยสภาพการละลายได้ของสาร A ก็ยังคงเท่าเดิมแต่ว่าสิ่งที่ส่งผลจริงๆคือชนิดของตัวทำละลายต่างหากล่ะเพราะว่าหากเราเปลี่ยนชนิดของตัวทำละลายจากสาร X เป็นสาร Y เราเปลี่ยนตัวทำละลาย X เป็นตัวทำละลาย Y เนี่ยก็จะทำให้สภาพละลายได้ของสาร A เนี่ยเพิ่มมากขึ้นจาก 10 เป็น 32 ครับแสดงว่าชนิดของตัวทำละลายเนี่ยส่งผลต่อสภาพละลายได้ของสาร A นั่นเองแล้วเราก็จะทำการเขียนสรุปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับเทคนิคในการที่น้องจะทำข้อใหญ่ที่มีข้อย่อยมากเนี่ยน้องก็ควรที่จะ อ่านคำถามทุกอย่างดูก่อนนะครับเพื่อดูว่าโจทย์เนี่ยต้องการให้เราทำอะไรแล้วจากนั้นเราก็สามารถที่จะทำแต่ละข้อไปเป็น step step ได้ครับไม่จำเป็นที่จะต้องทำเรียงกันโดยเราก็ทำข้อที่เราสามารถคิดขึ้นได้ก่อนเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับผม เพราะฉะนั้นสรุปผลการทดลองนี้ก็อย่างที่ได้กล่าวไปเลยนะครับว่า ชนิดของตัวทำละลาย ส่งผลต่อสภาพการละลายได้ของสาร ส่งผลต่อ สภาพการละลายได้ ของสาร โดย ตัวทำละลาย Y สามารถละลายได้ สามารถละลาย A ได้มากกว่า ตัวทำละลาย X ครับ แต่ว่าลักษณะของสาร A ที่เราได้เขียนอยู่ในจุดประสงค์ตอนแรกเนี่ยแต่ลักษณะของสาร A ที่แตกต่างกัน ไม่ ส่งผล ต่อ สภาพ การละลายได้ ครับผม โดย ไม่ว่าจะเป็น ก้อนสีเหลือง หรือผงละเอียดสีเหลือง ก็ไม่ทำให้ สภาพละลายได้ของสาร A เปลี่ยนไปครับสภาพละลายได้ ของ สาร A เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือสรุปผลการทดลองของการทดลองนี้ครับผม เอาล่ะ แล้ว ตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมคืออะไรก็อย่างที่ได้กล่าวไว้ครับ ตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมของการทดลองที่2ตัวแปรต้นก็คือ น้องสามารถดูจากในรูปนี้ได้เลยนะครับโดยด้านบนเนี่ยก็คือตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุม ของการทดลองที่1และ2การทดลอง 1 และ 2 ส่วนด้านล่างก็คือการทดลองที่ 2 และ 4 ครับ การทดลอง 2 และ 4 ก็จะเป็นดังนี้ครับ ซึ่งถ้าออกมาเขียนก็จะได้ว่า หรือน้องสามารถพอตรงนี้แล้วก็ลอกเขียนลงไปได้เลยนะครับ ก็จะได้ว่า ตัวแปรต้นของการทดลองที่ 1 และ 2 ก็คือลักษณะของสาร A ตัวแปรต้น <laughs> ต้นเดียวพอนะครับ ไม่ต้องหลายต้นแบบพี่ ตัวแปรตามนะครับก็คือ สภาพละลายได้ของสาร A สภาพละลายได้ ของ สาร A ตัวแปรควบคุม ก็คืออีก2อย่างที่เหลือครับ ก็คือ ชนิดของตัวทำละลาย และอุณหภูมินั่นเองครับ นี่แหละครับคือการทดลองที่1และ2ส่วนการทดลองที่3และ2และ4นะครับก็แค่เปลี่ยนตัวแปรต้น ให้เป็นชนิดของตัวทำละลายครับ เพราะว่าเขาใช้ชนิดตัวทำละลายที่ต่างกันแสดงว่าเขาต้องสนใจตัวชนิดตัวทำละลายแน่ๆ ตัวแปรตาม ก็คือสภาพละลายได้ของสาร A ครับ แล้วตัวแปรควบคุม ตัวแปรตามเนี่ยต้องเหมือนเดิมอยู่แล้วครับเพราะว่าผลการทดลองเนี่ยก็ยังคงเป็นสภาพละลายได้ของสาร A อยู่ดีตัวแปรควบคุมก็คือลักษณะของสาร A ครับ ก็คือเราต้องควบคุมทุกอย่างเลยที่ไม่ใช่ตัวแปรต้นของเราให้เหมือนกันให้หมด แล้วก็อุณหภูมิครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อ น้องดูให้ชัดๆนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อ 6 ซึ่งมีถึง3ข้อย่อยซึ่งมีถึง4ข้อย่อยเลยซึ่งเราก็จะได้ว่า การทดลองเนี่ยมีตัวแปรไหนบ้างที่เป็นตัวแปรต้นตัวแปรตามและตัวแปรควบคุมและจุดประสงค์ของการทดลองนี้ก็คือการศึกษาว่าชนิดของตัวทำละลายที่แตกต่างกันเนี่ยส่งผลต่อสภาพละลายได้ของสาร A อย่างไร และก็ศึกษาว่าลักษณะของสาร A ที่แตกต่างกันเนี่ยส่งผลต่อสภาพละลายได้ของสาร A อย่างไร แล้วเราก็ได้รู้นะครับว่าตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุมเนี่ยคืออะไรโดยตัวแปรต้นก็คือสิ่งที่เราสนใจคือสิ่งที่โจทย์เนี่ยเปลี่ยนแปลงหลายๆค่าแล้วตัวแปรตามก็คือผลการทดลองที่ได้คือสิ่งที่เราต้องวัดออกมาจากการทดลองของเรานั่นเองครับแล้วตัวแปรควบคุมก็คืออย่างอื่นนะครับที่ไม่ใช่ตัวแปรต้นคือเราต้องควบคุมให้คงที่ทั้งหมดให้ไม่ให้มันมาทำการรบกวนการทดลองของเราครับโดยตัวแปรต้นของการทดลองที่1และ2ก็คือลักษณะของสาร A ตัวแปรตามก็คือสภาพละลายได้ของสาร A และตัวแปรควบคุมก็คือชนิดของตัวทำละลายและอุณหภูมิครับ ในการทดลองที่ 2 และ 4 เนี่ยตัวแปรต้นจะเปลี่ยนเป็นชนิดของตัวทำละลาย เพราะมีชนิดของตัวทำละลายครับที่ไม่เหมือนกัน ตัวแปรตามก็ยังคงเป็นสภาพละลายได้ของสาร A อยู่ดี เพราะเป็นผลที่ได้จากการทดลอง และตัวแปรควบคุมก็ยังเป็นลักษณะของสาร A และก็อุณหภูมิครับ แล้วสุดท้ายสรุปผลการทดลองนะครับ เราก็ต้องทำการสรุปจากจุดประสงค์ครับว่าสรุปแล้วมันส่งผลต่อสภาพการละลายได้อย่างไรกันล่ะ ชนิดของตัวทำละลาย และก็ลักษณะของสาร A ที่แตกต่างกันเนี่ย ซึ่งจากกราฟจากตารางนะครับ เราก็จะเห็นว่าชนิดของตัวทำละลายเนี่ยส่งผลต่อสภาพการละลายได้ของสาร โดยตัวทำละลาย Y สามารถละลาย A ได้มากกว่าตัวทำละลาย X ครับ คือมีสภาพละลายได้ของสาร A เนี่ยใน X เนี่ยคือแค่ 10 เท่านั้น แต่ว่าใน Y เนี่ยคือ 32 เลยครับ แต่ลักษณะของสาร A ที่แตกต่างกันเนี่ยเห็นแล้วนะครับว่าไม่ส่งผลต่อสภาพการละลายได้เลย โดยไม่ว่าจะเป็นก้อนสีเหลืองหรือผงละเอียดสีเหลืองเนี่ยก็ไม่ทำให้สภาพละลายได้ของสาร A เปลี่ยนแปลงไปครับ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปก็เป็นเพราะว่าเราเปลี่ยนตัวทำละลายเฉยๆครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับข้อ 6 ครับผม ก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือถ้ามีอะไรจะแนะนำก็สามารถสอบถามได้เช่นกันนะครับ ที่พร้อมจะรับฟังทุกความคิดเห็นเลยครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมครับผม
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำนึง